ยินดีที่รู้ในคำตอบว่าเธอยินยอมมอบหัวใจ ให้คนธรรมดาอย่างฉัน นั้นดูแล
ตัวเธอก็เป็นดังคำตอบ ใจเลยยินยอมมอบชีวิตนี้ให้ดูแล แต่เธออย่าทิ้งกันไป
ฉันให้สัญญา จะไม่มีวันทำให้เธอเสียใจ ฉันเชื่อสัญญา ว่าเธอจะไม่ไปไหน แค่ตอบอีกทีให้มั่นใจ Will you marry me?
I do,
Will you marry me?
I do,
ฉันรู้ใจตัวเองหยุดลงที่เธอคนนี้ตลอดไป Will you marry me?
I do.
Will you marry me?
Take together ทั้งฉันและเธอ
จับมือเกี่ยวใจกันไว้จนวันสุดท้าย
จับมือเกี่ยวใจกันไว้จนวันสุดท้าย
Will you?
Moonlight dancing across the bedroom.
ก็เจอกันครั้งแรกก็ที่มอเลสวนนะคะ จริงๆแล้วโอกับหญิงเป็นเพื่อนกัน เรียนคณะเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่เรารู้จักกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่ามาสนิทกันจริงๆก็ตอนที่เขาเข้ามาขอให้เราช่วยเป็นแม่สื่อให้ เพราะว่าโอแอบชอบเพื่อนหญิงอะค่ะ
เรื่องคุยคือหญิงเนี่ยเขาให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องจริงๆเรื่องในเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะครับ
จากนั้นก็คือเราก็ได้คุยแล้วก็สนิทกันมากขึ้นเขาก็จะมาปรึกษาประมาณว่า ถามประมาณว่าเพื่อนเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันจะมีอยู่วันหนึ่งคุยกันคุยโทรศัพท์กันเนี่ยครับคือคุยกันเกือบทั้งคืนนะครับคุยกัน เขาเรียกว่าอะไรคุยกัน ผมก็ไม่รู้ว่าคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะครับคืนนั้นแต่ก็ในวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะแบบ มันเป็นการคุยที่ยาวที่สุดนะครับตั้งแต่ที่ เขาเรียกว่าอะไรให้เขา ไปจีบมาไปจีบเพื่อนเขาอย่างเงี้ยครับแต่ว่า หลังจากวันนั้นอะที่คุยกันแล้วอะเราก็ไม่ตกลงกันนะว่าจะเอ๊ะตกลงเขาเป็นแฟนต่างคนต่างไม่ได้บอกแต่ว่ามันมีความรู้สึก มันมีความรู้สึกพิเศษไปเองว่า หลังจากนั้นเออเรา มาคุยกันเป็นเรื่องส่วนตัวต้องมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
Take us away, put your hand in mine. Let the world start to fade, we'll give this a try. And as he gives me away, look in these.
จริงๆแล้วก็จากแรกเลยนะคะเขาก็พยายามนะแต่อย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความสม่ำเสมอตั้งแต่แรกตั้งแต่วันแรกที่คุยกันแล้วก็ที่คบกันจนถึงปัจจุบันเหมือนเดิมเลยค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สุดเลยก็คือ โอ้ซื่อสัตย์ แล้วก็รักครอบครัว
อย่างอื่นเลยเขาเป็นคนพูดเก่งแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยพูดก็คือเขาจะมีปัญหาอะไรผมก็รับฟังผมมีปัญหาอะไรเขาก็จะรับฟังแล้วเขาก็เป็นคนที่คอยดูแล คอยดูแลผมทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มีปัญหานะครับตั้งแต่ตอนเรียนติวให้ตั้งแต่เรื่องทำงานก็คอยปรึกษาให้ในเรื่องการทำงาน ก็ ถือว่า ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนดีคนหนึ่งครับก็เลย ก็เลยประทับใจมาจนมาถึงทุกวันนี้ครับ
Breathing the air again. Waiting on somebody to turn us in. Secret lovers undercover.
เราสองคน ต่างคนต่างอาจจะแบบ ไม่ใช่ว่าจะดีกันทั้งคู่นะครับก็อาจจะแบบมีทำไม่ดีบ้างทำดีบ้างเนี่ยครับแต่คิดว่า ก็คือว่าเราเนี่ยก็คงจะต้องอยู่ด้วยกันไป จนแก่จนเฒ่าครับ
ก็เรื่องที่อยากจะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่อยากจะขอบคุณมากกว่านะคะเพราะว่าเขาเองก็ดูแลเราแล้วก็อยู่ข้างๆเราเสมอมาไม่ว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาคือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเขาก็ไม่เคยทิ้งเรา อืมสามารถปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องอะค่ะ เออ ดูแลในยามที่เราเจ็บป่วย โดยที่ไม่ได้บ่นเลยไม่ว่าจะแบบอดหลับอดนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญก็คือ ในยามที่เรามีปัญหาเขาไม่เคยที่จะทิ้งเราเลย
ก็ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งก็อยากจะดูแลผู้หญิงสักคนให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
สัญญาเหรอคะก็ เอาเป็นว่า เราจะอยู่ข้างๆเขาและดูแลเขาอย่างนี้ตลอดไปแล้วกันค่ะ
'Cause we're only dreamers, counting on love to survive. As long as you stay, we'll find out a way to get by. As dreamers who can't close our eyes.